เป็นไงบ้างครับสามีเป็นคนลันไหมครับ
มาก
<laughs>
อุตส่าห์บอกว่าไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
ยังไงนะยังไงนะ
มันลัน
<laughs> คนอื่นก็จะเล่นยากแล้วครับคนอื่นก็จะเล่นยากแล้ว
มันลัน
<laughs> แขวนแล้วแขวนแล้ว
มันลัน
<laughs> พี่ก็มาปั่นอย่างนี้คนข้างหลังไม่ได้เล่นแล้ว
มันลัน
<laughs> จงปล่อยข้าออกไป ปล่อยข้าออกไป ข้าจะไปสู้รบเพื่อเมืองของข้า
เห็นเนินจะเป็นลมเห็นนมแล้วใจสู้
ว่าไงนะขออีกรอบขออีกรอบ
เห็นเนินแล้วเป็นลมเห็นนมแล้วใจสู้ครับ
ว้า ทริปวันนี้ก็ อาจจะมี วีทาร่า นะครับ สปอร์ตไรเดอร์ฟอร์จูเนอร์นะครับเซิร์ฟ นะครับแล้วก็จะมี ปาเจโร่โชกุน3ประตูนะครับ แล้วก็จะมีจิมนี่มา1คัน แล้วก็จะมีกลุ่มวิบากนะครับกลุ่มวิบากแล้วก็โตโยต้า
พันจุลือดาบาวาเดตัปปตลือพันตบตาพันจุลือดาบาวาเดตัปปตลือปัตตบตาปัวปัวปัวกะปัวปัวปัตตบตาปัวปัวปัวกะปัวปัวปัตตบตา
เธอได้ยินไหม เสียงมาจากไหน เหมือนแผ่วมาไกล ตามสายลม ลอยมาจากฟ้า
มีพื้นที่ใหญ่โตนี้เป็นพื้นที่
หรือจากต้นไม้
โรงถ่ายของ <coughs> ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งมีพื้นที่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาเก็บภาพบริเวณนี้กันนิดหนึ่ง แต่ว่าก็เหมือนจะล้างแล้วแหละแต่ก็ยังมีหลายที่ นะครับทำเหมือนกับจำลอง ที่เห็นอยู่หลายส่วนเป็นโฟมนะครับพวกกำแพงต่างๆหลายส่วนเป็นโฟม เป็นพื้นที่ถ่ายทำ ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ครับซึ่งอาจจะ รื้อไปบ้างแล้วแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็น่าจะถ่ายอยู่หลายเรื่องอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นงานของท่านมุ้ยนะครับก็จะมีหลายเรื่องที่ถ่ายเห็นไหมครับว่า สร้างเป็นอาคารขึ้นมาเลยนะครับ เป็นอาคารจริงจังขึ้นมามากนะครับ นะครับนี่ก็หนึ่งใน ส่วนที่เป็นโรงถ่ายนะครับ อันนี้เรื่องอะไรครับพี่ อันนี้ก็ตำนานเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
มีระยะมีเมืองพม่าอันนี้เป็นเมืองจีน
อ๋อ
อันนี้โรงเตรียมของจีนพวกที่สมัย
ที่ในสมัยนั้น
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกอะไรชำเรา
หอนางลมถูกต้อง
ชำเราชาย
นะ อ๋อนางลม หอยนางลมนี่หอยนางลมหรือหอย หอนางโรมนางลมนางลม นี่นะครับก็นชัดก็มาสัมผัสบรรยากาศเดิมๆที่เคยมาเที่ยวนะครับ เป็นยังไงครับยังจำภาพเดิมที่เคยมาเที่ยวได้ไหมครับ
คุ้นๆ นะ แม่ คุ้น
คุ้นอยู่
จริงๆ จะมีไม้กระดานไม้อะไรเหมือน การปล่อยรกร้างแล้วมันก็มีคนมาลักคนมาอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย
แล้วมีใครดูแลอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็จะมีเหมือนว่าทหารเกณฑ์อะไรทหารเขาก็ให้มาเฝ้าแต่จริงๆก็แค่เฝ้าแค่นั้น <laughs> ก็การดูมันก็การดูแลมันจะไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว
ครับตอนนี้เรามาดูโซนของเมืองพม่านะครับเมื่อกี้เราดูโซนของเมืองจีน นะครับแต่เราดูโซนพม่าเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปดูโซนของเมืองไทย นะครับ ถ้าเราดูใน ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรเมืองนี้ก็คือเมืองตองยีนะครับเมืองตองยี ซึ่งเป็นทางเข้าเมือง ในความเป็นจริงก็คือรถยนต์ยังไม่ได้วิ่งนะครับในพื้นที่นี้ นะครับประตูเมืองก็จะเป็นลักษณะของม้าแล้วก็ ช้างศึกต่างๆนะครับ เป็นประตูเมือง ประตูก็จำลองใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ อ๋อเห็นไหมครับ เวลาประชุมศึกประชุมอะไรต่างๆก็จะมีศาลาด้านซ้าย ด้านขวาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี วังใหญ่ นะครับตองยี วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมเมืองตองยีนะครับเมืองตองยีซึ่งในตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยถือว่าเป็นพระราชวังของกษัตริย์ของพม่านะครับลองเข้าไปดูด้านในครับ นะครับ ถ้าเราดูในภาพยนตร์ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ
อันนี้จะเป็นตอนทุนอะไรพวกกษัตริย์พวกอะไรจะมา แล้วก็มีพวกขุนนางพวกอะไรเงี้ย
อันนี้ใช่เมืองบุเรงนองไหมครับ
ใช่ พวกเจ้าทั้งหลาย ที่จะไปรบนี้นะท่านจะต้องเชื่อฟังข้า ไปเถอะเดี๋ยวมันจะขี้กากขึ้นหัว
<laughs> แต่ตอนแรกก็จะคลึ้มกว่านี้แบบว่าเป็นห้องนี่แบบ ไอ้นี่แล้ว ย่อยสลาย ข้างหลังก็จะเป็นเมืองฉากเมืองไทยเมืองพม่าอะไรมีอะไรหลายจุด ลองเดินไปดูข้างหลังก่อนเลย
ตามมาครับกล้องตามมา
ฝั่งนี้ถ้าพอเห็นแล้วมันจะ รูปแบบสถาปัตยกรรมจะแตกต่างเลย
ครับ
เพราะมันเป็น แนวของพม่า
อันนี้
มันก็เลย
แนวโทนทอง
จะเห็นว่า สิ่งก่อสร้างจะมีรูปแบบชุดช้อยไม่เหมือนกับของจีนแล้วก็สีก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม
พม่าเขา
จะเน้นทองเน้นทองแล้วก็สี แดงๆเลือดหมู
ปราสาทราชวังเขาทอง แล้วก็สีแดง
อันนี้น่าจะเป็นโฟมเนาะ
น่าจะเป็นโฟมผสมไม้อัด แต่ก็มีโครงเหล็กบ้างนะครับ
อันนี้ก็ถูกรื้อไปบ้างแล้วใช่ไหมครับอ๋อฝั่งนี้จะเป็นโซนไทยนะ
คือก็ปล่อยล้างอ่ะ10 เป็น10กว่าปีแล้ว
ศิลปะเริ่มจะเป็นของไทยเอ้ยไม่ใช่ไทยดิขอมนะเนี่ยศิลปะขอมนะ
ฝั่งนี้ไทยมั้ย
น่าจะเป็นไทย
นี่ศิลปะยังเป็นขอมอยู่ครับต้องไทยต้องมาโซนนี้
อันนี้จะเป็นวัดไทยแท้
ไทยแท้ละนะครับเรามาโอ้พื้นที่ใหญ่โตมาก คือจริงๆสิ่งหนึ่งที่สงสัยแล้วไม่เคยเห็นนะครับสำหรับในภาพยนตร์หรือเรื่องจริงก็แล้วแต่ มีวัดที่สวยงามมีโบสถ์ที่สวยงามและศิลปะที่งดงามผมอยากรู้จริงๆว่าห้องน้ำเนี่ยในสมัยก่อนมันอยู่ยังไงเป็นยังไง มีไหมในนี้มีไหม
ไม่
ฉากห้องน้ำ
ในฉากไม่มีเลยใช่ไหม
มีแต่ฉากคุกเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูคุกอีกทีหนึ่ง เราเดินไปดูโซนไทยก่อนครับมาเลย
ในโซนวัดไทย ห้องน้ำไม่ได้
อันนี้คือห้องน้ำปกติแล้วมั้ง ห้องไทย นี่โซนนี้
อันนี้วัดไทย
อันนี้ต้นไม้หายไปนะครับ
ถูกโยกย้าย นี่ถูกโยกย้ายต้นไม้ออกไปแล้ว
นี่จะเป็นต้น
โอ้ เห็นไหมครับพระพุทธรูป พวกนี้ก็น่าจะเป็นโฟมเนาะ
โฟมหมดครับโฟม
พวกลวดลายพวกนี้จะเป็นโฟมนะครับ
โฟมปะ ฮะไม่เห็น
อันนี้ก็เป็นโฟม อันนี้ก็ยังอยู่ในโซนไทยไหม
น่าจะเป็นไทยพี่ไทย ให้กล้องกลับไปข้างหลังอะสวย ซูมไปข้างหลังปึ๊บสวยเลย
ครับนี่ก็เป็น นะครับทริปพวกเราที่มาชมกองถ่ายนะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวร นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากๆนะครับ เราจะถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ เราจะเดินทางกันต่อ นี่ก็เป็นแต่ละเมืองนะครับแต่ละเมือง ฝั่งนู้นก็จะเป็นกำแพงเมือง มีการลงทุนขุดสระรอบเมืองนะครับซึ่งก็เป็นทำมาตั้งแต่โบราณแล้ว ขึ้นได้นะครับขึ้นได้สบายๆสำหรับรถเล็กอย่างจิมนี่หรืออะไรสบายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ โชกุนนะครับสามประตู เป็นเรื่องเล็กๆอยู่แล้วนะครับสำหรับขึ้นแบบนี้ นะครับแต่รถ body มันหนักนะครับก็จะยากนิดหนึ่ง มาดูเซิร์ฟครับมาดูเซิร์ฟมาดูวีทาร่าก่อน ดูวีทาร่าก่อน ครับนี่เป็นเนินมาให้เล่นนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะเข้าจุด ครับ นะครับอันนี้เนื่องจากว่าล้อเนี่ยมันชิดนะครับล้อมันเบียดทำให้เวลาขึ้นล้อก็จะรัดมากเลยนะครับ บิด free lock ยังครับ นะครับก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับแต่ก็เกือบอ้าวดับนะครับดับ คนอื่นก็จะเล่นยากแล้วครับคนอื่นก็จะเล่นยากแล้ว <laughs> นะครับขุดหลุมไว้คนอื่นก็จะเล่นยากแล้ว อันนี้ก็ ช่วยกันดันถอยหลัง นี่คนลากเว้นคนลากเว้น ระวังบาดมือนะลูกระวังบาดมือนะ ลากวินนะครับ พอ
ว่าแหลงกับไผ่หรอก
เป็นไงบ้างครับสามีเป็นคนลันไหมครับ
มาก
<laughs>
อุตส่าห์บอกว่าไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นบอกว่าท้องมันเตี้ย
วนวน วนไปแล้วก็วนกลับมา
อย่า
<laughs> ยังไงนะยังไงนะ
มันลัน
<laughs> ตัวเล็กถอยมาก่อนลูกตัวเล็กถอยมาก่อน
หนูดึงมาหนูเอามาก่อน
พอ
จิ๊บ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 
ไม่ทราบว่าอยากแขวนไหมครับ
โอ้ไม่แขวนครับรุ่นนี้ไม่แขวนครับ
<laughs> ครับสำหรับเซิร์ฟก็ถือว่าเล็กๆนะครับเดี๋ยวไปติดหลุมจะรู้สึก สบายสบายนะครับสบายสบายโอ้ยจิบจิบนะครับสำหรับเซิร์ฟ เกือบ <laughs> รถมันหนักนะครับ สบายนะครับเพราะว่ารถมันน้ำหนักเบาแล้วก็บอดี้สั้น นี่ก็มีฝนนะครับแต่วัดเลยน่าจะพาเข้าไปเล่นอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวลองตามไปดู ครับที่นี่ก็จะมีน้องๆกลุ่มวิบากนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับมาช่วยดูแล โอ้ ตะกรวดจระเข้ ได้
ได้สิแม่งกลัวอะไรรถดึงมีเยอะแยะ
เดี๋ยวเขาวินขึ้น
รถดึงมีเพียบดึงให้คัสซีขาดเลย
โอ้ติดใจแน่เลย <laughs> ติดใจแน่เลย อย่าเบิ้ลนะเบิ้ลฟรีนะ
ให้รู้ศักยภาพของรถนะครับเดี๋ยวจะติดใจ
ใช่
เฮ้ยมาได้นี่ว่าอะไรเงี้ย ผมไปไม่ได้แทน
คันท้ายๆก็จะยากนิดนึงร่องจะลึกขึ้นแล้ว
ล้อมลึกเลย นาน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  แล้ว
คันท้ายๆร่องก็จะลึกขึ้นนิดนึง ลองซ้ายแล้ว มีให้เล่น มีให้เล่นนะครับมา เดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้
บ่อใหญ่
บางคนก็จะถูกเมียบังคับไม่ให้ลงน้ำนะครับก็จะเบนรถออกไปข้างนอก สนุกสนาน โอ้ มาเลย มาเลย ลงหรือเปล่าลงหรือเปล่า สนุกแหละ แม่เสียดายเมื่อกี้หลอกลงน้ำไม่ลง <laughs> กลัวกลัว ติดก็ลากได้จะได้มีคอนเทนต์
เขาบอกกลัวกลัวกบ น้ำเข้ารถ
รถ เล็กเบาสั้นได้เปรียบอยู่แล้ว ได้เปรียบรถใหญ่อยู่แล้ว มีใครมาอยู่ที่นี่ด้วย มีใครมาเที่ยวแถวนี้ด้วย อ๋อโอ้กางเต็นท์ได้นะเนี่ยแต่ว่าหน้านี้อย่ากางเลยเกิดน้ำป่ามา ข้ามน้ำนี่ไง เราได้เลย
ไม่รอดแน่เลย ขึ้นทางนี้จริงเหรอ ฮะ ทางนี้เหรอ ไม่น่ารอดนะดูแล้ววิ่งทุกคันน่ะ
ระวังนะลูกระวังนะ
ระวัง
ระวังลูก ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ให้ผมขึ้นก่อนนะ
ได้เพราะว่า
เอา
เรียบร้อยเลยไม่ได้หรอกบดไม่ได้
เหมือนทะเล
อ๋อ ดูแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้จมแล้ว
พอแล้วเล่นกันตายเลย
มันไม่มีอะไรแต่ว่ามัน แน่ก่อน อะไรมอไซค์เหรอ
มอไซค์โยกขึ้นไม่หน่อย มอไซค์ขึ้นไม่หน่อย
ตัวเล็กเนี่ย
ได้
บอกเลยล่ะ
ในรถเจ้าถิ่นก็ต้องวินนะครับเพราะว่าทรายดูด นะ ทำไมไม่ขึ้นซ้าย
นั่นไง
คุยไว้อย่างดีว่าซ้ายขึ้นขวาเห็นยิง air lock แล้วขึ้นขวา
อยากลองแอร์
ครับคุยกันว่าจะขึ้นซ้ายนะครับปรากฏว่าตีแล้วขึ้นขวาเห็นว่ายิง air lock นะครับยิง air lock แล้วขึ้นขวาปรากฏว่าหลุดนะครับหลุด
เดี๋ยวไม่ครบ
ยิง air lock แล้วขึ้นสบาย ถ้าขึ้นซ้ายตั้งแต่เมื่อกี้ก็จบแล้ว นะครับวิทารานี้จะติดนะครับจะติด โอ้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 ย อันนี้เราจะเตรียมลากจิมนี่กันนะครับเราจะเตรียมลากจิมนี่กัน ส่งเลยครับส่งเลย สบายโอ้สบายรถมันสั้นนะครับสบาย จะบอกนะลงอีกรอบนึง <laughs> ครับตอนนี้ก็ น่าจะติด กิ่งไม้ ป่าทางนี้จะเป็นป่าน้ำนะครับก็ต้องระวังกันนิดนึง ในรถมีน้ำกินไหม
ทนได้ค่ะไม่ได้หิวอะไรมาก
หมายถึงคนนี้หิว <laughs> มีน้ำ
อ้าวพ่อไม่ได้ถือกระติกพ่อมาเหรอพ่อบอกเธอถือกระติกมา
ไม่ได้ถือ
มีรถผมก็มีพี่ไม่บอก
เอง เดี๋ยวก็ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้ว
โอเค
ใกล้แล้ว
ระวังด้วย
เขาเรียนหนึ่งเขาปล่อยเดินลง
รถดินด้วย
แล้วก็ ยกขา
เป็นไงครับ เห็นเนินแล้วเป็นไงบ้างครับ
เห็นเนินจะเป็นลมเห็นนมแล้วใจสู้
ว่าไงนะ ขออีกรอบ ขออีกรอบ
เห็นเนินแล้วเป็นลมเห็นนมแล้วใจสู้ครับ
ว้า เมื่อกี้ตอนที่ลงไม่เสียวอะไรทั้งสิ้นนะครับ สบายสบาย
วีดเลย
<laughs>
ดึงออกนี่ออกไหม ติดตรงไหน ติดรากมันนะ ตรงยานั่นแหละมีรากหนึ่ง เอามานี่จะตักปล่อยมันใช่ไหม ตรงยานั่นมันจะมีรากใหญ่ เฮ้ยไอ้พันเม็ดที่เขี้ยวนะกูไปเจอแล้วขึ้นที่เดิมไหม
เอามา
ตั้งไปตั้งให้ตรง มองเมมองเม สายได้ ลงไป เบรกไว้ ไหลไปเบรกเบรกเบรกไหลเบรกไหลไป โอ้โห
โอ้ยเราก็เป็นห่วง รถเล็ก สบายเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เป็นการฝึกขับออฟโรดที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ
ขวาเยอะ โอเคไป ลงโอเคเลย ไป
ปั่นทางปั่นทาง
นี่หน่อยนี่หน่อยเดี๋ยวลงมา นี่ มาเลยยังตรงมาเลยตรงมาเลยไปเลยมาเลยมาไอ้สายเลย
สบายสบายนะครับทีมนี้สบาย ทำไมเนินน่ากลัวน่ากลัวไม่ติดพี่ มาติดตอนเสร็จแล้ว
รถมันหนักพี่
รถมันหนักใช่ไหมมันไหล
ไม่เวลาเลี้ยวปุ๊บเหมือน ล้อหน้ามัน
อ๋อมัน
ใช่
เซลงไป
เหมือนข้างหน้าจะมีเต็ม
แต่ไม่ใช่ทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่ได้ทำพี่
ไม่หวาดเสียวคันที่หวาดเสียวคือ มีรถสูง
เมื่อกี้ผมลงท้ายมันกระดกยังไง
กระดก เมื่อกี้คันเขียวนะน่ากลัวที่สุดเลยหัวทิ่มเลย
นี่เหรอครับ
ใช่ มันสูงไง เป็นไงบ้าง สบาย
หลอกมาใครหลอกมาเบาๆ
โอ้ย หกเบาๆ
ฟ้าบอกเธอกี่ครั้งกี่หนว่าใจคนควรกว้างใหญ่ดังใจฟ้า ภูเขาบอกเธอกี่หนกี่ครั้งว่าใจคนควรหนักแน่นดังภูผา แม่น้ำบอกเธอหรือเปล่า ว่าใจคนควรเยือกเย็น ตะวันบอกเธอหรือเปล่า ว่าใจคนควรซื่อตรง ผู้พ่ายแพ้บอกเรากี่ครั้ง ผู้พลาดพลั้งบอกเรากี่หน คนหลงทางบอกว่าทางนั้นวกวน แต่เราบางคนไม่รับฟัง
โอ้ยเหลือเฟือไม่กระดกเลย
ก็หัวใจ เรา ยัง คงเต้นรำ